สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาฟังสปอยหนังสั้นเรื่อง MONSTER เมื่อโลกภายนอกมีสัตว์ประหลาด เด็กสาวจึงถูกขังไว้ในห้องใต้ดิน เป็นหนังที่ถูกฉายในเทศกาลหนังสยองขวัญของอเมริกา มาพร้อมกับเรื่องราวที่ชวนให้ติดตาม โดยเป็นหนังเรื่องราวของเจน เด็กสาวที่ใช้ชีวิตอยู่ในห้องใต้ดินกับครอบครัวของเธอตั้งแต่จำความได้ซึ่งเธอถูกบอกมาเสมอว่าโลกภายนอกนั้นมีสัตว์ประหลาดและอันตรายต่อมนุษย์ แล้วสุดท้ายเธอจะได้ออกไปข้างนอกหรือไม่ และมีอะไรอยู่ในโลกภายนอกกันแน่มาดูกันค่ะ เริ่มเรื่องด้วยฉากสาวน้อยที่ชื่อเจน เธอกำลังเปิดมองดูหนังสือเก่าเกี่ยวกับบ้าน ที่อยู่อาศัยพร้อมตั้งคำถามถามพ่อของเธอว่า เมื่อก่อนพ่อเคยมีบ้านแบบนี้ใช่หรือเปล่า มีหน้าต่าง มีสนามหญ้าให้วิ่งไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ แน่นอนว่าพ่อก็ได้บอกว่าใช่ แต่นั่นก่อนที่สัตว์ประหลาดจะทำลายทุกอย่างลง มันทำลายทุกสิ่ง บ้านของเพื่อนบ้าน แต่ไม่ใช่ของเรา เพราะเราแข็งแกร่งที่สุด จากนั้นพ่อก็เดินตรงไปที่ประตูสวมหน้ากากราวกับว่าด้านนอกอากาศเป็นพิษ พร้อมกับบอกเจนว่าที่พักเรามีอาหารและน้ำ และจะไปข้างนอกสองวัน แม่และพี่สาวจะกลับมาในไม่ช้า ซึ่งก่อนพ่อจะออกไปเจนก็ได้พูดขึ้นว่าเมื่อสัตว์ประหลาดตายหมดไป เราจะได้ออกไปข้างนอกอย่างเป็นอิสระเหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนพ่อเมื่อก่อน พ่อก็ตอบแค่ว่าใช่เราก็หวังให้เป็นเช่นนั้น หลังจากที่พ่อได้ออกไปได้ไม่นานค่ะ สาวเจนน้อยผู้ติดอยู่ในห้องใต้ดินตั้งแต่เกิด ก็คว้ากระดาษที่ตัวเองได้วาดรูปปีศาจมาติดที่ผนังกำแพง พร้อมชักมีดปลอมออกมาฟาดฟันไม่ยั้งใส่ภาพปีศาจ ขณะเดียวกันแม่และพี่ชายก็กลับมาพอดี ซึ่งการกลับมารอบนี้พี่ชายสุดหล่อก็มีของฝากน้องสาวเป็นตุ๊กตาหมีสีน้ำตาล ให้เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้า อย่างไรก็ตามเจนเมื่อได้เห็นก็รู้สึกเฉยๆยิ้มเล็กน้อยพร้อมกับข่าวคำขอบคุณ ตัดมาฉากขณะที่เจน พี่ชายและแม่กำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่ เจนก็ได้บอกกับแม่ว่าในวันพรุ่งนี้เธอก็จะครบสิบขวบแล้ว เธอเป็นผู้ใหญ่พอที่จะช่วยจัดการอะไรต่างๆได้แล้ว หรือสู้กับสัตว์ประหลาดก็ได้ เมื่อพี่ชายได้ยินแบบนั้นก็บอกด้วยอารมณ์โกรธว่า รู้ไหมว่ามันวิ่งเร็วแค่ไหน มันจะมาจากด้านหลังและจะเจาะทะลุกะโหลกเราไปกินเนื้อ แล้วเนื้อของเธอก็จะไปติดฟันมัน มันดุร้าย เจนจะไม่มีใครช่วยได้ ไม่ว่าฉัน พ่อหรือพ่อก็ตาม เจนได้ยินอย่างนั้นก็นั่งฟังนิ่งพร้อมกับจ้องหน้าพี่ชายบอกว่าฉันไม่กลัวมันหรอก และแล้วก็ถึงกลางดึกเจนด้วยวัยที่กำลังอยากรู้อยากเห็น เธอคิดอะไรขึ้นได้จึงไปแอบหยิบกุญแจประตูที่หลบภัยของพี่ชายมาเก็บไว้ ระหว่างที่พวกเขาหลับกันด้วยความรีบบวกกับความตื่นเต้น เจนก็ได้ทำกุญแจหล่นเสียงดัง แต่อย่างไรก็ตามเธอก็แอบขโมยออกมาได้สำเร็จ ตัดภาพมาที่ตอนเช้าแม่และพี่ชายก็กำลังเตรียมตัวออกไปข้างนอกอีกครั้ง และบอกเจนด้วยว่าเดี๋ยวพ่อก็กลับมาเร็วๆนี้ ทิ้งท้ายด้วยคำว่าเราทุกคนรักลูกนะเจน สลับไปที่เจนขณะที่แม่และพี่ชายออกไปแล้ว แน่นอนว่าเธอก็ทำกิจวัตรประจำวันคือเล่นสนุก หยิบมีดออกมาฟาดฟันใส่กระดาษรูปปีศาจเหมือนเดิม แต่คราวนี้มันต่างออกไปเพราะเธอได้เตรียมกุญแจไว้แล้ว เพื่อที่จะแอบออกไปดูโลกภายนอกสักครั้ง เจนได้หยิบอุปกรณ์สำหรับหายใจออกมาสวมใส่ สวมเสื้อแจ็คเก็ตเตรียมพร้อมเสียบกุญแจเปิดประตูออกมาครั้งแรกได้สำเร็จ หลังประตูภาพแรกที่เจนเห็นเป็นบันได ได้เดินตรงขึ้นไปและมีประตูอีกขั้นอยู่ เจนไม่รอช้าก้าวเดินออกไปอย่างระมัดระวัง ขึ้นบันไดใช้มือผลักประตูออก แสงสว่างส่องเข้ามาที่ตาจนต้องใช้มือบังช่วย ทันทีที่เจนก้าวออกมาประตูเป็นครั้งแรก เธอยืนนิ่งมึนงงกับสิ่งที่ได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทุกอย่างราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธออยู่ในห้องใต้ดินบนบ้านมานาน ด้วยความสงสัยเธอก็ได้เดินไปรอบๆบ้านอย่างช้าๆ เจนได้เห็นภาพครอบครัวที่ดูมีความสุขของเธอ ซึ่งไม่มีรูปเธออยู่ในนั้นเลย ทำให้เธอยิ่งสงสัยไปกันใหญ่ว่า เอ๊ะ ทำไมบ้านดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดี และเมื่อเจนเดินไปที่หน้าบ้านเจนก็ได้เห็นคนกำลังเดินเล่น รถกำลังวิ่งผ่านปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกไปคือทุกคนมองมาที่เธออย่างสงสัยเช่นกันราวกับว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ขณะเดียวกันเจนได้ถอดหน้ากากออกพร้อมกับสูดอากาศหายใจเข้าอย่างเต็มปอด ซึ่งในเวลานั้นเองพ่อแม่และพี่ชายของเธอก็กลับมาพอดี เมื่อพี่ชายเห็นน้องสาวยืนอยู่หน้าบ้านก็อุทานทันทีชิบหายแล้ว พอเห็นแบบนั้นก็วิ่งไปอุ้มเจนพาดหลัง ตรงเข้าไปที่บ้านทันที จากนั้นก็จับเจนเข้าไปในห้องเหมือนเดิม แน่นอนว่าระหว่างนั้นเจนทั้งตกใจเสียใจและทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ตั้งคำถามว่าทำไมถึงทำกับเธอแบบนี้ ทำไมโกหกว่ามีสัตว์ประหลาดปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ พร้อมกับทำลายข้าวของในห้อง เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานเจนก็สงบขึ้นนั่งกอดเข่าเสียใจอยู่เงียบๆ ทันใดนั้นเองก็เหมือนมีเสียงดังเกิดขึ้นที่ด้านบนของห้อง เสียงดังรุนแรงราวกับว่ามีสัตว์ประหลาดบุก จากนั้นก็มีเสียงพังประตูเข้ามา เสียงร้องต่อสู้ ซึ่งเจนก็ได้แต่เอามืออุดหูก้มหน้าเพราะกลัวอย่างมาก ทันใดนั้นก็มีเสียงกำลังพังประตูห้องเข้ามาหาเธออีก เจนตกใจสุดขีดพร้อมกับพูดขึ้นว่ามันไม่มีสัตว์ประหลาด มันไม่มีสัตว์ประหลาดพูดย้ำๆตลอด ทันทีที่ประตูพังก็มีแสงส่องเข้ามา แต่กลับไม่ใช่สัตว์ประหลาดอย่างที่คิดกลายเป็นเจ้าหน้าที่มาค้นหาอย่างไรก็ตาม ด้วยสัญชาตญาณเจนกลับรู้สึกกลัว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ถูกควบคุมตัวไปจากห้องใต้ดินขึ้นไปด้านบน ตัดมาที่ด้านบนของบ้านเมื่อเจนถูกนำตัวขึ้นมา เธอก็ได้เห็นพ่อแม่และพี่ชายของเธอ ถูกจับกดลงกับพื้นมัดไว้ราวกับว่าก่อเหตุอาชญากรรมมา พี่ชายก็ได้ตะโกนบอกน้องสาวฉันขอโทษ ฉันขอโทษ เสียงร้องด้วยความเสียใจ ขณะที่เจนถูกควบคุมตัวแยกออกไป เมื่อถึงหน้าบ้านเจนก็ยังคงขัดขืนพร้อมตะโกนให้คนช่วย อย่างไรก็ตามถึงแม้จะมีเพื่อนบ้านเห็นก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ อีกทั้งยังเหมือนถูกซุบซิบนินทามองด้วยสายตารังเกียจอีกด้วย เจนถูกนำตัวขึ้นรถตู้ของทหารที่ภายในรถก็มีแต่เด็กจำนวนหนึ่งซึ่งถูกจับมาก่อนหน้านี้ และเรื่องก็ได้ตัดจบไป สำหรับเรื่อง Monster เป็นหนังแนวลุ้นระทึกที่ต้องบอกเลยว่าดีมากๆ พล็อตเรื่องตื่นเต้นตลอดเวลา ซึ่งเหตุผลที่ทหารเข้ามาจับควบคุมตัวเจนไป เป็นเพราะนโยบายของภาครัฐ ที่มีกฎหมายควบคุมประชาชนไม่ให้มีลูกเยอะเกินไป ใครฝ่าฝืนขัดคำสั่งต้องถูกควบคุมจัดการอย่างเข้มงวด และนี่ค่ะก็เป็นสปอยหนังสั้น Monster ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรแนะนำแอดนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ เกสมูฟวี่ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ